สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ คุณพ่อพาทำครับผมนะครับ คุณพ่อพาทำมันนี่พามาดูมันครับ เป็นมันนานะครับเนาะ หลังจากที่ฉีดปุ๋ยนะครับ เป็นเอ่อฉีดปุ๋ยเกรดนะครับ แล้วก็ผงดำไปนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่วันแล้วนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของใบมันนะครับ ถือว่าเปลี่ยนอยู่นะครับนะ กดเป็นข้อดีเลยนะครับ ที่ผมถ่ายลงเนาะครับเนาะแล้วก็ถามพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปนะครับเนาะ เออพ่อแม่พี่น้องบอกว่าใช่แล้วไอ้ผงดำตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใบมีการแตกยอดได้ดีนะครับ สวยใบเปิดกว้างนะครับ เขียวสวยเลยแหละนะครับ ไอ้ปุ๋ยตัวนี้เนาะปุ๋ยไอ้ไอ้ผงดำนะ เค จี เอ นะเออ เค จี เอ นะ ผมก็เพิ่งลองใช้ปีนี้เป็นปีแรกครับผมนะ แต่ก็เพิ่งสี่วันนะครับ ผมมาดูอีกทีหนึ่งมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่ผมลงคลิปไปนะครับเนาะผมถามไปนะทำไมพี่น้องพอรู้ไหมว่าต้นมันพันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์อะไรนะครับ นี่ ดูจากลักษณะใบใบมันเป็นออกแนวอย่างนี้นะเออ แนวอย่างนี้ แนวแบบเหมือนใบโพนะครับ ยอดก็มีม่วงเหมือนกันนะครับ ผมนะ ผมไม่รู้นะ แต่พอดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเขาทักมาบอก เออเขาคอมเมนต์มาบอกนะครับ เขาว่ามันเป็นพันธุ์พวงเพชร โอ้เราก็ขอบคุณครับเลยนะเพราะเนื่องจากเราก็ไม่รู้จริง ๆ นะครับ มันพันธุ์ไม่รู้ว่ามันมันปนมาได้ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะเออ พี่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์พวงเพชรบอกโอ้ครับ ขอบคุณครับ ผมผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะลองดูครับ ลองติดตามดูไอ้พันธุ์พวงเพชรเนี่ยหัวมันจะดีไหม นะครับ บางพื้นที่ตามแถวกาฬสินธุ์แถวเอ่อ อุบลแถวจังหวัดอื่นๆนะครับ ที่เขาปลูกมาเนาะพันธุ์พวงเพชรมันได้หัวดีนะครับ แต่เราไม่รู้นะครับพอมาปลูกดินทรายเอ่อละหารทรายบ้านเราเนี่ย เอ่อบุรีรัมย์บ้านเราเนี่ย มันจี หัวมันจีดก มันจีคือไหมเหมือนดินบ้านเขาไหมนะครับเนาะเพราะว่าอะไรพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าดินนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ผม เนาะมันไม่เหมือนกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องบอกว่าปลูกทางนู้นดกดี ปลูกตรงนี้ไม่ดก เออ มันก็คือดินมันคนละดินกันนะครับ บางพื้นที่อาจจะเป็นดินเหนียวเหนียวปน ปนร่วนเออร่วนร่วนปนเหนียวนะครับ แต่ของผมทั้งนี้นะจะเป็น ร่วนปนทรายนะครับ จะเป็นทรายซะส่วนมากนะครับ ผมนะ พื้นที่ของเราเนี่ยอันไม่เหมือนกันนะ บางพื้นที่อาจจะเป็นเออเขาเรียกอะไรดินดินหินแห่นะเออ ดินในลูกรังดินอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเออ ดินมันต่างกันครับพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการทำเกษตรน่ะ เออมันมันจะได้ไม่เหมือนกันดอกนะครับ ผมนะ เออ บางจังหวัดเขาอาจจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ บางจังหวัดอาจจะได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะครับ แต่ ดินประเภทนั้นมันอาจจะเหมาะกับพืชการเกษตร เอ่อคนละอย่างนะครับอาจจะเหมาะคนละแบบนะครับเนาะ เออแต่ตัวนี้นะครับผมก็จะลองดูไอ้พันธุ์พวงเพชรนะว่ามันจะดกคือไหมนี่ พี่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์พวงเพชรเราก็เออไม่เคยไม่เคยเห็นนะครับแถวเออละหานทรายตำบลหนองแวงบุรีรัมย์โซนดงผมเนี่ย มัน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 ที่หายากนะครับพันธุ์ตัวเนี่ยไม่ค่อยมีใครปลูกนะครับแต่มาปีนี้ก็เริ่มปลูกกันเยอะแล้วมีท่อนพันธุ์มาขายแล้วนะครับผมท่อนพันธุ์เอามาจากเสริงสางนะครับเขาก็มีมาขายแล้วนะครับ แต่ส่วนมากเคยเห็นปลูกอยู่แถวไอ้กาฬสินธุ์แถวอะไรเนี่ยนะโอ้เยอะทางนู้นนะครับ แต่ส่วนมากทางอีสานทางเอ่อทางบุรีรัมย์ผมก็จะมีแต่นี่แหละไอ้เจ็ดสองนี่แหละนะครับระยองเจ็ดสองนี่แหละอืมไอ้ก้านแดงเนี่ยหัวดีครับพ่อแม่พี่น้อง เนาะเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ค่อยได้ดอกแต่ว่าหัวดีน้ำหนักดีนะหัวเยอะใหญ่ ดกด้วยนะเออยาวอีกต่างหากนะ น้ำหนักดีครับแต่เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ได้เนาะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะลองดูไอ้พันธุ์พวงเพชรต้นนี้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมจะต้องอืม ตอนตอนตอนปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูว่าไอ้พันธุ์พวงเพชรเนี่ยหัวมันจะได้ไหมนะ ดูลักษณะใบมันสวยดิ เออแถวนี้มันมันไม่ค่อยมีนะครับ บางพื้นที่เขาก็ได้บางพื้นที่เขาก็ไม่ได้เนาะที่ผมดูตาม YouTube มาเนาะเออบางพื้นที่เขาก็บอกว่ามันไม่คือบางพื้นที่เขาก็บอกว่าคือ เหมือนอีเหลืองนะครับเหมือนอีเหลืองน้อยนะครับบางพื้นที่เขาก็บอกว่าคือปลูกหัวดีหัวดกนะครับ บางพื้นที่มาเขาบอกโอ้ไม่ได้เรื่องเลยนะกินปุ๋ย หัวเล็กนะเป็นหวีเหมือนอย่างกับเกษตรศาสตร์เขาว่างี้นะแต่บางพื้นที่เนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้ออืมดินไม่เหมือนกันพ่อแม่พี่น้องนะแล้วก็การดูดินการปรุงดินน่ะ ก่อนปลูกน่ะมันก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ พันธุ์น่ะจริงๆมันอาจจะได้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าการปรุงดินของเรามันไม่เหมือนกันไงมันเลยทำให้ผลผลิตที่ออกมาน่ะมัน เอ่อไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ สนับสนุนดูคลิปผมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจผมมาตลอดเลยนะครับผมก็ดีใจหลายนะครับเนาะ ก็การลงทำเกษตรมันก็ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดหรอกครับนะมันค่อยๆ เอ่อปรับเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับว่าสายไหนที่เราทำแล้วมันรุ่งสายไหนที่มันทำแล้วมันไม่คือเราก็ไม่ต้องทำมันนะครับเนาะ เออ <coughs> ขอโทษครับ แต่ผมว่าทำไอ้สายมันนี่ ของผมมันก็พอได้แหละครับเพราะว่าต้นทุนเราไม่ได้สูงมากนะครับส่วนมากเราจะจัดการทำเองนะเราไม่ค่อยได้จ้างใครนะครับถ้าเกิดจ้างอ่ะมันก็คือการลงทุนนะครับเนาะมันก็จะหมดเยอะแหละเออ ไม่ว่าจะเป็นคนงานไม่ว่าจะเป็น หลายๆอย่างนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีการลดต้นทุนนะครับผม รู้จักวิธีการลดต้นทุนวิธีการ เอ่อ จัดการนะครับในกระบวนการผลิตนะครับ ผลตอบแทนที่มันได้มาถึงว่ามันไม่ได้เยอะนะครับเหมือนที่อื่นๆเหมือนพี่ๆคนอื่นแต่เราก็พออยู่ได้นะครับพอแต่ทำนะครับคือไม่ให้นาเราว่างนะครับผมนะมันนาเนาะคิดอะไรมากนะครับให้แต่ปรุงดินได้นะทำดินได้นะดินสวยนะมันได้อยู่แล้วนะครับต่อให้มันได้ไร่ละตันน่ะมันก็ถือว่าได้นะครับผมเออมันไม่เหมือนมันไร่เด้พ่อแม่พี่น้องมันไร่เนี่ยไร่ละตันดีแย่นะเลิกทำไปเถอะเนาะ <laughs> เออนะแต่ถ้าเกิดมันนามันก็ไม่เป็นไรดอกนะครับผมตอนนี้สี่ไร่เด้อเนี่ยที่ผมปลูกน่ะฝั่งนู้นด้วยเด้อหนึ่งสี่ไร่นะที่ผมปลูกเนี่ยปีที่แล้วปลูกไม่เต็มที่นะปีที่แล้วได้สามไร่เองนะก็ยังได้อยู่เกือบห้าตันนะครับสามไร่เกือบห้าตันนะครับสี่ตันแปดสี่ตันเก้านั่นแหละเอออันนี้สามไร่นะแต่ปีนี้ผมปลูกเต็มเลยสี่ไร่เดี๋ยวมารอดูรอติดตามว่าว่ามันจีคือไหมแต่ปีนี้ก็ยังว่ามันแรงนะครับเนาะต้นมันมันเจริญเติบโตช้านะครับเนี่ยจริงๆอ่ะมันต้องได้รุ่นนี้แล้วนะครับสวยขนาดนี้แหละเออใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงมันสำปะหลังของผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ติดตามนะครับได้รุ่นไปพร้อมกันเนาะว่ามันจีคือไม่คือหัวจีดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับเดี๋ยวฝากดูคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ